ด้วยความยินดียิ่งครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้คัดเลือกเข้ารับการฝึกหลักสูตรนักบินของกองทัพอากาศก็ถือว่าทั้ง 5 คนได้มีส่วนร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้กับกองทัพอากาศ การที่เราสามารถบังคับเครื่องบินให้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยตนเอง ลองนึกภาพดูนะครับแล้วก็ผ่านเมฆหมอกต่างๆมองไปสุดขอบฟ้า มองไกลสุดสายตา เป็นความรู้สึกและประสบการณ์ที่ น้อยคนนักที่จะได้ สัมผัสแล้วก็มีประสบการณ์เช่นนี้ ผมจึงขอให้ท่านได้ภูมิใจ ที่ได้มาเป็นนักบินทหารของกองทัพอากาศ ที่ได้ มีโอกาส ที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติ ได้อย่างสมชายชาติทหาร แล้วก็ ขอถือโอกาสนี้ขอให้ท่านได้ตั้งใจ ศึกษาอบรมวิชาความรู้ต่างๆที่ต่อไปที่จะเกิดขึ้นครับเพื่อที่จะ สำเร็จหลักสูตรนักบินแล้วก็ มาปฏิบัติการบิน ร่วมกับนักบินรุ่นพี่ๆที่รอคอยพวกเราอยู่
หลังกองทัพอากาศเปิดรับสมัครนักบินหญิงเพื่อเข้าประจำการตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2559 ล่าสุดกองทัพอากาศได้ประกาศรายชื่อ 5 นักบินหญิงที่ผ่านการทดสอบความสามารถและได้รับเลือกให้เป็นนายทหารสัญญาบัตรหญิงเหล่าทหารนักบินของกองทัพอากาศจำนวน 5 คน ซึ่งคัดเลือกจากนายทหารสัญญาบัตรหญิงของกองทัพอากาศจำนวน 3 คนหนึ่งในนั้นคือว่าที่เรืออากาศโทหญิงกาญชนกจันยารักษ์หรือนกยูงอายุ 28 ปี ตำแหน่งครูภาษาศูนย์ภาษากรมยุทธศึกษาทหารอากาศ เธอเล่าว่ารู้สึกคุ้มค่ากับความพยายามที่ได้ตั้งใจทำมาตลอด และถึงแม้เพศหญิงจะเป็นอุปสรรคในอาชีพนักบินก็เชื่อว่าหากมีการตัดสินใจอย่างรอบคอบก็สามารถทำได้
ก็ดีใจค่ะตื่นเต้นรู้สึกว่าคุ้มค่ากับที่เราพยายามอ่านหนังสือติวอะไรต่างๆค่ะคำนึงถึง ความปลอดภัยอย่างแรกเลย การบินเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือถ้าเราทำอะไรต่างๆแล้วประมาทเนี่ยคือจบเลย ต่อให้เป็นผู้ชายหรือว่าต่อให้บินเก่งมากแต่ถ้าประมาทก็ไม่ควรเพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่นึกถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ขณะที่บุคคลพลเรือนจำนวน 2 คนที่ผ่านการคัดเลือกนั้น พิซซ่าหรือนางสาวชนนิสาสุภาวรรณพงศ์อายุ 24 ปี ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขามนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และจบหลักสูตรการฝึกบินจากสถาบันการบินพลเรือน เล่าถึงความรู้สึกหลังกองทัพอากาศประกาศรายชื่อนักบินหญิงออกมาว่า รู้สึกภูมิใจที่สามารถผ่านการคัดเลือกดังกล่าวมาได้ ซึ่งหลังจากนี้จะเตรียมตัวเต็มที่สำหรับการฝึก
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่าพอวันประกาศนี่มันสุดๆจริงๆค่ะ
ครอบครัวที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้ยังไงบ้างคะรู้สึก
ก็ท่านก็ให้เราเดินตามความฝันด้วยตัวเราเองให้สำเร็จนะคะท่านไม่ได้แบบห้ามอะไรค่ะ ภารกิจแรกน่าจะเข้าไปเรียนผู้หมวดนะคะ กับน้องอีกคนนึงค่ะ เพราะว่าเรายังมาจากพลเรือนใช่ไหมคะ เราก็ต้องเข้าไปฝึกผู้หมวด แล้วก็ฝึกว่ากองทัพอากาศเนี่ยเขาทำงานกันยังไงก่อนค่ะ แล้วก็ในส่วนของอนาคตถ้ามีอุปสรรคอะไรใช่ไหมคะ หนูคิดว่ามันน่าจะมีอยู่แล้วค่ะในหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราก็คงจะต้องทำให้ดีที่สุดอะค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบเราเป็นผู้หญิง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะฝึกโหด ขนาดไหน เพราะเท่าที่ดูผู้ชายก็ยังแทบ เอาการอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็เตรียมตัวให้เต็มที่อะค่ะ ออกกำลังกายฟิตร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับขั้นตอนหลังจากนี้ผู้ที่ได้รับคัดเลือกทั้ง 5 คนจะเข้ารับการฝึกเพื่อศึกษาเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนักบินของกองทัพอากาศ โดยนายทหารสัญญาบัตรหญิงจำนวน 3 คนที่ไม่มีใบอนุญาตพาณิชย์ตรีจะเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตร10การบินทั้งภาควิชาการและภาคอากาศรวม 516 ชั่วโมงโดยจะสำเร็จการศึกษาในเดือนกันยายนปี 2560และบุคคลพลเรือนหญิงจำนวน 2 คนที่ผ่านหลักสูตรการฝึกบินจากสถาบันการบินนอกกองทัพอากาศและมีใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรีมาแล้วจะใช้เวลาในการฝึกเพิ่มเติมน้อยกว่าคือ 76 ชั่วโมงและจะสำเร็จการศึกษาในเดือนกันยายน 2559 ทั้งนี้การเปิดรับสมัครคัดเลือกการเข้าเป็นข้าราชการชั้นสัญญาบัตรในเหล่าทหารนักบินประจำปี 2559 จำนวน 5 อัตราที่เปิดรับเฉพาะผู้หญิงเป็นปีแรกได้รับความสนใจทั้งสิ้นจำนวน 17 คนแยกเป็นพลเรือน 8 คนและข้าราชการทหารที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามมาตรฐานของกองทัพอากาศจำนวน 9 คนที่ผ่านการสอบคัดเลือกจนเหลือ 3 คนทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศระบุด้วยว่าจะมีการประเมินผลทันทีหลังการฝึกเสร็จและหากได้รับการตอบรับที่ดีทางกองทัพอากาศจะใช้หลักเกณฑ์เดิมในการเปิดรับสมัครนักบินหญิงในปีต่อไป วิลาสินีสงบวาจาทีมข่าวการเมืองความมั่นคงรายงาน